สวัสดีครับ ผมนายกานต์ ปู่อารุณนะครับ รหัสคลองหลวงเมืองใหม่ 117 ครับ ผมทำอู่ซ่อมรถยนต์ทำช่วงล่างเบรกคลัตช์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟงานอาสาเนี่ย ผมจะใช้ในช่วงของไม่มีงานเร่งด่วนเจอเหตุบ้างได้รับการติดต่อจากไหนวิทยุสื่อสารในช่อง 78 ของศูนย์ใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันทำไมมาทำงานอาสามีความชอบส่วนตัวครับเรามีเวลาว่างสามารถช่วยเหลือสังคมได้ก็อยากจะทำแล้วได้อะไร ใจลึกๆคือได้ช่วยคนได้ความสบายใจที่เราได้ช่วยคำว่าอาสาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันตอบยากนะครับว่าเราทำเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไรผมว่ามันอยู่ในใจของแต่ละคนมากกว่าว่าเราทำแล้วเราได้อะไรเราได้ความสุขที่เราได้ช่วย ก็จะมีเรื่องของเปิดประตูรถยนต์บ้างช่วยเหลือประชาชนเรื่องของรถว18บ้างแบตหมดบ้างจับงูก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับสำหรับเคสใหญ่ๆเราก็จะมีอุปกรณ์ส่องแสงสว่างเครื่องปั่นไฟกรณีที่เราเจอเคสใหญ่ๆที่ใช้เวลาเป็นวันๆไม่อาคารขนาดใหญ่ฐานคลองหลวงเมืองใหม่เนี่ยก็จะสนับสนุนเรื่องของเครื่องปั่นไฟกรณีที่ช่วยเหลือประชาชนหรือว่าต้องการใช้แสงสว่างที่ไม่ใช้เวลาระยะยาวก็จะมีใช้แบตเตอรี่ครับแล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์สามารถคีบแล้วก็เคลื่อนย้ายไปในที่ค่อนข้างทุรกันดารได้ก็จะยกให้มันสูงได้อันนี้เดี๋ยวขอแค่นี้พอสำหรับงานอาสาของทีมคลองหลวงเมืองใหม่ก็จะมีหลักๆก็จะประมาณนี้ครับเรื่องประทับใจในงานอาสาเยอะครับแต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พูดกี่ครั้งกี่ครั้งมีความรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบช่วงประมาณสัก
Wow.
5-6 โมงเย็นได้เห็นพ่อลูก คู่หนึ่งเข็นมอเตอร์ไซค์โดยที่ลูกชายเนี่ยใส่ชุดนักเรียนแล้วลูกชายนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยเอะใจเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่ารถเสียหรือเปล่าก็เลยจอดถามว่าลุงครับรถเป็นอะไรครับลุงเขาตอบมาคำนึงว่ารถน้ำมันหมดผมเลยถามว่าอ้าวแล้วหมดได้ยังไง เขาบอกว่าไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วลุงไปรับลูกไปโรงเรียนยังไงเขาบอกว่าบางทีก็ใช้จากเงินค่าขนมลูกแล้วตอนนี้ลุงมีเงินไหมถามลูกชายแล้วลูกชายมีเงินอยู่ประมาณ10 กว่าบาทก็จะไปหยอดตู้เติมน้ำมันเพื่อกลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันลุงนะผมก็เลยดึงเงินในกระเป๋าผมเนี่ย ให้ลุงไป100 บาทบอกลุงว่าลุงครึ่งนึงเนี่ยลุงเอาไปเติมน้ำมันสำหรับส่งลูกไปโรงเรียนส่วนอีก50 บาทเนี่ยขอให้เอาไว้ให้ลูกเป็นค่าขนมไปโรงเรียนเนี่ยครับมันมีความประทับใจช่วยโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเงินแค่เล็กน้อยแต่ผมมองว่ากับคนที่ไม่มีจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเยอะ ผมอยากจะบอกว่าสังคมทุกวันนี้มีความเห็นแก่ตัวเยอะผมอยากให้สังคมเนี่ย ลดความเห็นแก่ตัวลงอย่างน้อยๆเนี่ย จากสิ่งที่อยากได้อยากมี กลายเป็นอยากให้อยากแบ่งปัน เรามองแค่ท้องถนนพอทำไมมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าคนเรามีความเห็นแก่ตัวเล็กๆอ้างคำว่าฉันรีบผมรีบแต่คุณไปแทรกเลนเขาคุณไปปาดหน้าเขานั่นแหละครับคือการเห็นแก่ตัวเล็กๆน้อยๆอยากให้ทุกคนลดความเห็นแก่ตัวลงแล้วมาใช้ความแบ่งปันมากกว่าสังคมมันก็จะอยู่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันจะทำให้สังคมน่าอยู่คลองหลวงเมืองใหม่ครับ
1677